สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช Facebook Page แคร์คิดเคลื่อนไทยไลฟ์สดในหัวข้อนโยบายเศรษฐกิจพรรคไหนทำใจเธอละลายโดยพูดคุยกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและดรอนุสรณ์ธรรมใจอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนานโยบายสาธารณะสำนักนายกรัฐมนตรีในช่วงตอนหนึ่งของรายการมีการแสดงความคิดเห็นถึงนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของพรรครวมไทยสร้างชาติโดยเฉพาะนโยบายสิทธิบัตรสวัสดิการ พลัส หนึ่งพัน บาทต่อเดือนหรือบัตรคนจนนายทักษิณกล่าวว่าเวลาออกนโยบายต้องคิดด้วยว่าต้องมีนโยบายหาเงินประกอบด้วยถ้าไม่มีแล้วจะใช้เงินอย่างเดียวสุดท้ายจะเหมือนเวเนซุเอลาดังนั้นผู้นำต้องคิดว่าจะหาเงินได้อย่างไรเพราะเราอยากให้ประชาชนมีรายได้แต่ต้องไม่ใช่ด้วยการแจกเงินไปวันๆวันนี้ตนเห็นนโยบายของแต่ละพรรคมักจะเป็นท่อนๆขาดการมองภาพรวมว่าเราจะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพิ่มโอกาสให้ประชาชนได้อย่างไรเพื่อให้วนกลับมาเป็นภาษีให้รัฐมาพัฒนาประเทศต่อส่วนใหญ่จะพยายามแข่งขันกันประชานิยมคือจ่ายอย่างเดียวแต่ยังไม่เห็นนโยบายหาเงินเลยหลายคนยังไม่เข้าใจปรัชญาของนโยบายประชานิยมที่ยั่งยืนแถมไม่เข้าใจแล้วยังมาโจมตีสุดท้ายก็เลียนแบบแต่ก็เลียนแบบเป็นท่อนๆไม่เข้าใจวิธีคิดแข่งแบบนี้เลยล่มจมพร้อมกันนี้ยังพูดถึงนโยบายบัตรสวัสดิการหรือบัตรคนจนของพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐว่าจะให้ประชาชนพึ่งเงินนี้ตลอดเลยหรืออย่างไรเพราะสิ่งสำคัญคือต้องสร้างงานให้ประชาชนอย่างพรรคเพื่อไทยมีโครงการซอฟต์พาวเวอร์ครอบครัวละคนมาฝึกอาชีพเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวจะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาบัตรคนจนเพราะพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลบัตรคนจนจะถูกเมินไปเองโดยไม่ต้องยกเลิกเพราะประชาชนจะมีรายได้มากกว่า หนึ่งพัน บาทในบัตรคนจน และเราต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจทั่วโลกเป็นแบบเศรษฐกิจทุนนิยมรัฐบาลต้องรู้ทันว่าเศรษฐกิจทุนนิยมอันตรายอย่างไรเราจะลดความเหลื่อมล้ำอย่างไรเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดับอยู่ให้กลับมาฟื้นอย่างไรถ้าเพื่อไทยทำตามที่ประกาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นต้องมีความเข้าใจและเห็นใจคนที่กำลังสู้เขาไม่ได้ ต้องอุ้มและประคองให้เขาสามารถวิ่งไปให้ได้ไม่ใช่ไปอีนอว่าเป็นคนจนโง่ขี้เกียจเพราะโง่ขี้เกียจเป็นผลมาจากการบริหารเศรษฐกิจที่เลวร้ายเขาไม่ได้เกิดมาโง่เกิดมาขี้เกียจแต่ไม่มีงานให้เขาทำขณะเดียวกันนายทักษิณยังพูดถึงพรรคพลังประชารัฐด้วยว่าค่อนข้างจะเสียเครดิตเพราะที่ผ่านมา สิบสาม นโยบายยังทำไม่ได้ทั้งที่เป็นรัฐบาลและมีนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคพลังประชารัฐแม้ตอนท้ายจะแตกแยกกันก็ตามนอกจากนี้ยังพูดถึงนโยบายพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะพรรคหนี้สามปีว่าเฉยๆมันไม่ตื่นเต้นอะไรไม่มีอะไรน่าสนใจเพราะพรรคหนี้ก็ปราศัยมาตั้งแต่ปี สี่สาม วันนี้นโยบายเศรษฐกิจไม่ใช่นโยบายที่ล่อเอาคะแนนอย่างเดียวโอเคแน่นอนคุณอยากให้คนนิยมเอาเศรษฐกิจที่คนนิยมแต่ปัญหาต้องมีแนวทางเอาเศรษฐกิจกลับคืนมาให้ประเทศกลับสู่วินัยการคลังที่ถูกต้องไม่ใช่เงินหมดแล้วกู้อย่างนี้มีแต่พังยิ่งเอาเงินกู้เยอะๆมาให้คนที่ใช้ไม่เป็นยิ่งเป็นหนี้ฟรีเพิ่มหนี้ฟรีๆวันนี้ต้องคิดนโยบายภาพรวมที่จะทำให้ประเทศเจริญขึ้นคนดีขึ้นมีความสุขขึ้นมีโอกาสร่ำรวยขึ้นเห็นอนาคตตนเองต้องมีเป็นแพ็กเกจว่าจะ jump start เศรษฐกิจอย่างไร เพราะเศรษฐกิจวันนี้ไม่ดับก็เหมือนดับ โตต่ำกว่าเงินเฟ้อ ช่วงท้ายนายทักษิณระบุว่าประชาชนต้องมียุทธศาสตร์ว่าจะมอบหมายความไว้วางใจให้ใครแล้วเทไปเลย ไม่งั้นไม่สามารถเปลี่ยนประเทศได้ ไม่งั้นก็วนไปไม่ได้ปหนึ่งก็อีกปหนึ่งไม่งั้นไม่ไหวแน่